เอาไป
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่ว่าผมนี่ไม่อยู่เด็ด
เพื่อนเพื่อน ร่วมโลกเด้อครับเด้อมาพบกับช่องพ่อใหญ่สาย ยูทูปครับ นี่เป็นการ เผาศพแบบวิถี คนอีสานครับ บ้าน พ่อใหญ่สายนี่แหละครับ เตา บ่แม่นเมรุครับ อันนี้เป็นเตาเผาศพ นี่เริ่มทำการแล้วครับ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นเด้อพี่น้องเด้อ คืนไม่มีหนีไม่พ้น วันนี้เป็นวาระสุดท้ายของยายหลอด นางคำป้อง ปทุมทรายครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถ่านสามสอบปุ๋ย สุดท้าย นี่ละ
เอ้า มึงจะมาถามหานะ มึงถามหานี่ มึงจะไปใกล้
อันนี้ก็เป็น เตาเผา เครื่อง ใช้เครื่องสอยที่บ่เอาครับ ของเก่า เก่าก็จะมาเผาไว้หม่องจุดนี้แหละครับ เป็น เสื่อเป็นผ้าห่มที่บ่ของส่วนใช้ส่วนตัวของผู้ เสียชีวิต ผู้เพิ่นจากบ้านเฮาไป จากโลกเฮาไปนะครับ ไปดีมีสุขเด้อ ยายหลอดเด้อ ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า เบิดกรรมเบิดเวรแล้วละบัดนี้ เอ้า บัดนี้มื้อสุดท้าย ผู้ใดก็ไป ก็มาหม่องนี้ละ ไปดีมีสุข ไปสวรรค์ชั้นฟ้า ไปเกิดอยู่บ้านเกิดหรือไปขานหรือไปไสก็แล้วแต่ บ่ทุกข์บ่ยากพุ้นล่ะ
เอาไปให้